Get Ready with me กับเจษวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเจษจะมาไขข้อสงสัยค่ะ ว่าการที่เซลล์ชอบบอกว่ามีการการันตีจากธนาคารใหญ่เนี่ยมันคือธนาคารอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เจษจะมาเล่าให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นน้องคันนี้นะคะ หรือว่ารถคันไหนๆก็ตามในร้านของเจษนะคะ ก็จะมีการตรวจแบบนี้เลยค่ะ เป็นการตรวจรถโดนใจนะคะ รถโดนใจก็จะเอาบริษัทชิคนะคะ Inspection หรือว่าบริษัทกู Inspection แบบนี้นะคะ มาลงตรวจนะคะว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็การันตีให้เลยว่ารถไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุ 100%ค่ะ เพราะว่าถ้ารถคันไหนมีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะไฟแนนซ์จะไม่ได้รับจัดแล้วนะคะ พี่ๆขาและยังเสี่ยงต่อการปิดหัวเต็นท์อีกด้วยนะคะ มีการตรวจยังไงบ้างเดี๋ยวเจจะเปิดเอกสารให้ดูนะคะ ด้านในก็จะมีแบบนี้เลยนะคะว่าเป็นชื่อรถอะไรรุ่นย่อยอะไรนะคะ แล้วก็จะได้ระดับคะแนนยังไงบ้างนะคะ นี่รถของทางร้านเจ็ดก็จะได้ 5 ดาวไปเลยแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีการตรวจสภาพรถรอบ